และมีชายคนหนึ่งเข้าสู่ไฟนรกอันเนื่องมาจากแมลงวันตัวหนึ่ง กอลูวะกัยฟะซาลิกะยารอซูลุลลอฮ์ บรรดาเหล่าซอฮาบะห์ก็แปลกใจ ว่ามันเป็นเช่นไรโอ้รอซูลุลลอฮ์เอ๋ย กอละมัรรอจุลานีอะลากอมินละฮุมศอนะมุนลายุจาวิซุฮุอะฮัดุนฮัตตายุกรริบะละฮูชัยอัน กอลูลิอะฮัดิฮิมากรริบ กอละไลซะอินดีชัยอุนอุกรริบุกอลูกรริบ วะลาซุบาบัน ฟะกรบะซุบาบันฟะคัลลูซะบีละ ฟะดะคอลันนาร เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าว่า มีชายสองคนได้เดินผ่านกลุ่มชนหนึ่งโดยที่กลุ่มชนเหล่านั้นได้เคารพต่อรูปปั้นรูปเจวิต และในหมู่บ้านนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะไม่ปล่อยให้ใครผ่านไป โดยดี จนกว่า คนที่จะผ่านไปจากหมู่บ้านของเขา เขาจะต้องเซ่นไหว้หรือว่าถวาย ให้กับรูปปั้นของคนในหมู่บ้านนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งและคนในหมู่บ้านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ได้กล่าวแก่คนหนึ่งคนใด ในชายทั้งสองว่า จงถวายจงเซ่นไหว้ และชายคนนั้นได้กล่าวว่าฉันไม่มีอะไรเลยที่จะเซ่นไหว้ที่จะถวายให้กับรูปปั้นหรือว่ารูปเจวิต คนในหมู่บ้านนั้นบอกว่า กอริบวะลาซุบาบันจงเซ่นไหว้ จงถวายอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้มันจะเล็กเท่ากับแมลงวันก็ตามดังนั้นชายคนนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็เลยถวายหรือว่าเซ่นไหว้ แมลงวันตัวหนึ่งและผู้คนในหมู่บ้านนั้นก็ปล่อยให้เขา เดินผ่านอย่างโดยดีดังนั้น การกระทำของชายคนนี้เนี่ยทำให้เขานั้นได้เข้าสู่ไฟนรกอันเนื่องมาจากการเซ่นไหว้หรือการเชือดสัตว์พลี ถวายให้กับสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนในหมู่บ้านได้กล่าวอีกชายคนหนึ่งที่เดินผ่านมา ชายคนนี้เสียงแข็งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้กล่าวว่าฉันจะไม่ถวายหรือไม่เซ่นไหว้ให้กับคนใดคนหนึ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้คนในหมู่บ้านนั้นก็เลยฟันคอชายคนนั้นจนเสียชีวิตและชายคนนั้นก็เข้าสู่สวนสวรรค์ทั้งหมดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบได้หยิบยกหลักฐานต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดจนตัวอย่างต่างๆของการเชือดสัตว์พลีหรือว่าเซ่นไหว้ถวายให้กับสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา